สวัสดีจ้าพี่น้อง สิบโมงกว่าๆแล้วล่ะจ้าพี่น้องป้านางก็สิมากินข้าวคือเก่าล่ะจ้าพี่น้องข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยงเนาะจ้าอาจเป็นข้าวเช้าป้านางแหละจ้าพี่น้อง มื้อเช้านี่ป้านางกินกาแฟไปแล้วจ้าพี่น้องป้านางก็เลยเพิ่งมากินข้าวจ้าพี่น้องจั่งซี้ซุมื้อล่ะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ม่อมแกงฟักหรอกจ้าบ่แม่นแกงหรอกจ้ามื้อนี้ป้านางผัดจ้าพี่น้องผัด ผัดบักแฟงแม่จ้าใส่แบบว่าใส่ ใส่ไก่แม่จ้าไก่สับจ้าพี่น้องนี่แหละจ้าผัดง่ายๆจ้าพี่น้องป้านาง ตำตะไคร้ใส่กับพริกป้านางมักแบบนั้นจ้าแล้วก็ไปผัดแหละจ้าพี่น้องใส่เครื่องปรุงรสธรรมดาเฮานี่แหละจ้า บ่ต้องใส่ปลาร้าเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าเขาเป็นผัดจ้าพี่น้องนี่แหละจ้าบักแฟงหน้านี่ก็หลายหลายอันนี้บ่แม่นแฟงป้านางดอกอันนี้เพิ่นเอามาฝากแม่จ้าปู่เพิ่นเอามาฝากป้านางก็เลยมาเฮ็ดจ้าพี่น้องมื้อคืนนี้ป้านางก็แกงเด้จ้าเช้ามาป้านางก็ผัดจะมีอันใดเฮ็ดอันนั้นจ้าพี่น้องเนาะแม่นบ่จ้าพี่น้อง นี่แหละจ้าอันแกงมื้อคืนนี้ก็ยังยังอยู่เด้อจ้าพี่น้องนี่แหละแกงแฟงแหละจ้าพี่น้องป้านางเอามาอุ่นกินคือเก่าจ้าอาหารอันใดที่เฮา มันแบบว่าเฮากินบ่เบิดแม่จ้าเฮาก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะจ้าพี่น้องเนาะบ่ต้องเอาไปถิ้มดอกจ้าพี่น้องเอาใส่แบบว่าใต้ช่องฟรีซน่ะจ้าพี่น้องเขาสิบ่เสียเด้จ้าพี่น้องบ่เสียง่ายแม่จ้าพี่น้องมากินนำกันจ้าพี่น้อง น้ำพริกป้านางก็เฮ็ดง่ายๆคือเก่าล่ะจ้าพี่น้องน้ำพริกแบบน้ำพริกอันนี้แม่จ้าน้ำพริก พริกสดคือเก่าล่ะจ้าพี่น้องป้านางมักจะเอามาซอยๆแล้วเราก็ใส่น้ำปลาแล้วเราก็ใส่ บักนาวแม่จ้าพี่น้องผงปรุงรสรสธรรมดาใส่น้ำตาลไปหน่อยนึงเด้อจ้าเขาค่อยบ่เค็มจ้าพี่น้อง อันนี้ป้านางหุงข้าวขาวดีดีจ้าพี่น้องที่ข้าวนี่ป้าลูกสาวป้านางอยู่กรุงเทพ เขาฝากมาให้แม่แม่จ้าพี่น้องเขาบอกว่าเป็นข้าวหอมมะลิใหม่จ้าพี่น้องนี่ล่ะ เขาอยู่กรุงบ้านแม่ก็มีข้าวอยู่เด้จ้าแต่เขาบอกว่าอยากให้แม่กินข้าวหอมมะลิใหม่จ้าพี่น้องเขาก็เลยส่งมาให้แม่จ้าส่งมาสิบโลจ้าพี่น้อง ได้กินโดนอยู่ดอกจ้าพี่น้องก็ก็แซ่บคือลูกว่าอีหลีเด้จ้าพี่น้องเขามีความหอมแล้วก็ขาวดีจ้าพี่น้องข้าวมะลิใหม่จ้าลูกเขาก็มีน้ำใจเนาะจ้าพี่น้องนี่แหละจ้าเขาก็ยังคิดฮอดแม่เด้เห็นหยังก็อยากให้แม่กินแม่จ้าส่งนั่นส่งนี่มาเลยจ้าพี่น้องมาจ้าพี่น้องกินข้าวนำป้านางจ้า <laughs> ป้านางก็กินคนเดียวคือเก่าล่ะจ้าพี่น้องเพราะว่าบ่มีผู้ใดมากินข้าวสวยคือป้านางดอกจ้า มื้อเช้านี้ป้านางกิน กาแฟจ้าพี่น้องกาแฟกับ ขนมปังสองสามชิ้นนี่แหละจ้าป้านางก็เลยบ่หิวก็เลยของก็มากิน อืม บ้านนอกเขาจ้ะพี่น้อง ผักอิหยังก็พอได้กินอยู่ดอกจ้า หน้าฝนจ้าผักตำนินหลายหลายจ้าพี่น้อง ส่วนมากผักตำนินป้านางบ่เก็บดอกจ้ามัน ก็เก็บมาอยู่บางเที่ยมาต้มจืด ผักปังทั้งเกิดดีไหมจ้าพี่น้อง เดี๋ยวหน้าหน้าแล้งนี่เนาะจ้าพี่น้องเข้าหน้าหนาวนี่ก็สิไป แล้งจ้าพี่น้องเขาก็ สิอึดผักนำรั้วเด้อจ้าพี่น้องถ้าเราบ่หดไว้เนาะจ้าพี่น้อง อืม ไก่สับจ้ะพี่น้อง เราก็เปลี่ยนมีผักเราก็เปลี่ยนเมนูเฮ็ดแหน่ผัดแหน่แกงแหน่ล่ะจ้ะพี่น้องเฮ็ดไปจ้า แต่ละมื้อนี่เนาะพี่น้อง อืม <laughs> จักหน่อยบักแฟงป้านางก็สิเบิดรุ่น ก็ต้อง ปลูกใหม่แหมจ้าปลูกเรื่อยๆล่ะจ้าพี่น้อง บักพริกจ้ะบักพริกก็สิเบิดรุ่น บักพริกก็สิเบิดรุ่นจ้ะพี่น้องเราก็ปลูกอีกจ้ะ หน้าหนาวนี่ก็ ปลูกหอมกระเทียมแหมจ้ะพี่น้องหน้าหนาวเราเนี่ยจะปลูกกระเทียมดีจ้ะพี่น้องนำทุ่งนำทา หม้องใดที่เพิ่นมีนาข้าง ข้างห้วยแหมจ้าปลูกกระเทียมดีดีแล้วป้านางเป็นเด็กน้อยแหมจ้าพี่น้อง แม่พาปลูกเด้จ้าปลูกกระเทียม หัวหอมผักสารพัดเลยจ้าพี่น้องผักชีลาวผักอิหยังเพิ่นปลูกแล้วเพิ่นก็สิเอาผักชีหรือผักกาดเนี่ยหว่านรอบข้างเด้จ้าหว่านหว่านรอบข้าง ข้างกระเทียมแหมจ้าก็สิเกิดพร้อมกันเลยป้านางก็ไปหดจ้ะแม่ไปปลูกแล้วป้านางไปหดทุกเช้าเลยจ้าพี่น้องบางเที่ยยามมื้อเช้าบ่ได้ไปหดก็ไปหดยามมื้อแลงจ้ะพี่น้อง กินบ่อึดแหมจ้าผักเนาะ สมัยนี้หมู่เพิ่นปลูก ผู้เพิ่นปลูกก็ปลูกอยู่ล่ะจ้าพี่น้อง แต่บ่ค่อยเห็นหลายคือสมัยก่อนจ้ะพี่น้องสมัยก่อนเนี่ยปลูกคักอีหลีจ้ะ ปลูกแล้วก็เอาหัวมันอะ มัดเป็นจุกแล้วมาห้อยไว้พี่น้องหอมแดงกระเทียมเนี่ยอู้งามจ้ะ ก็บ่ซ้ำเป็นเด็กน้อยดอกจ้าจำความได้แบบใหญ่ขึ้นล่ะจ้าพี่น้อง กำลังใหญ่ เราจำได้ล่ะจ้ะพ่อแม่พาไปเฮ็ดเลยจ้ะ ไปดำนาหลกกล้าแหมพี่น้อง หลกกล้าดำนาหาบกล้าให้แม่จ้ะฝนฝนตกแม่ยังพาดำนาอยู่เด้อจ้าพี่น้องตั้งแต่เป็นเด็กน้อยจ้ะ <laughs> จำบ่ลืมดอกจ้ะพี่น้องแล้วก็พอ แต่สมัยก่อนบ่ได้มีรถจั่งซี้เนาะจ้ะรถเกี่ยวข้าว เพิ่นสิตั้งล้อมข้าวแล้วเราก็ไปตีป้านางก็ไปตีซอยพ่อเด้อจ้ะตีข้าวจ้ะพี่น้องเนาะ ตีข้าวตีหยังซอยพ่อนะเพิ่นสินอนนาจ้ะพี่น้อง <laughs> เว้าความหลังแล้วก็มีความสุขเนาะจ้ะพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้าพี่น้องแกงแฟงใส่ ไก่จ้ะพี่น้อง พี่น้องกินแล้วติจ้าบ่ทันกินก็มาเด้อจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า